ส่วนการวางถังโดนัทในรถตู้เนี่ยนะครับก็คือมันจะเป็นไซส์พิเศษนะครับรถตู้ที่อยู่ในตลาดบ้านเราเยอะๆก็คือจะเป็นสองรุ่นจะมีของ Toyota Commuter ที่เป็น สองจุดเจ็ด นะที่เป็น เอ็น จี วี กันแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น LPG กันก็เยอะนะครับตัวนี้จริงๆท้ายมันจะสั้นยางอะไหล่มันอยู่ติดกันชนท้ายเลยส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น Venturi นะครับทั้งสองรุ่นเนี่ยครับหงทองออโต้แก๊สทำค่อนข้างเยอะมากแล้วก็วิธีการเราเนี่ยเราต้องสไลด์ถังเข้าไปด้านในนะครับดังนั้นการทำติดถังใต้ท้องที่เป็นเกี่ยวกับรถตู้เนี่ยจะใช้เวลามากกว่า สามถึงสี่ วันเพราะว่าเราต้องแก้ระบบหลายอย่างถ้าเราใช้ถัง หกสิบแปด ลิตรนะครับค่าติดตั้งอุปกรณ์ที่เป็นถังโดนัทใต้ท้องเนี่ยเลยจะแพงนะครับถ้าเป็นไซส์ใหญ่คือ หกสิบแปด ลิตรราคาจะต้องเพิ่มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับแต่ถ้าเป็นตัว ห้าสิบแปด ลิตรราคาจะเพิ่มอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับเหตุผลแล้วก็ถ้าเป็น ห้าสิบแปด ลิตรอาจจะรับรถได้แค่วันหนึ่งสองวันก็รับรถได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น หกสิบแปด ลิตรอาจจะต้องทิ้งรถเป็นระดับ สามสี่ วันครับเพราะว่าเราต้องตัดต้องเชื่อมอะไรหลายอย่างนะครับส่วนกลไกในระบบถังเนี่ยฮะ ห้าสิบแปด กับ หกสิบแปด ต่างกันยังไงนะครับก็คือมันต่างกัน สิบ ลิตรถ้ารถตู้มันวิ่งอยู่ที่ สิบ กิโลลิตรนะครับมันก็จะวิ่งเพิ่มได้ประมาณ หกสิบ กิโลต่อหนึ่งถังถ้าเราทำด้วยวิธีการที่หงทองทำแล้วหุ้มด้วยยางอะไหล่เนี่ยเราจะทำให้รถเนี่ยมันเติมได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันก็จะวิ่งได้เยอะซึ่งรถตู้ส่วนมากอ่ะเป็นเครื่อง สองจุดเจ็ด นะครับมันก็จะกินเชื้อเพลิงเยอะอยู่แล้วดังนั้นเวลาถ้าใส่ หกสิบแปด ลิตรอาจจะวิ่งได้ระดับ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ โลแต่ถ้าเกิดไซส์ไซส์ที่เป็น ห้าสิบแปด ลิตรอาจจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย โลครับด้วยเหตุผลนี้ครับถ้าต้องการเร็วก็ใส่ ห้าสิบแปด ลิตรซะนะครับแต่ถ้าต้องการเติมได้เยอะมันก็จะเป็นไซส์ หกสิบแปด ลิตรก็แนะนำว่า ห้าสิบแปด ลิตรก็ติดตั้งได้สะดวกดีครับ